จ่ายตังค์กันแล้วครับจ่ายกันสดๆใครมีควายเอามาขายได้ครับตลาด งัวควายหล่มเก่า มีควายมาขายได้ซื้ออยากได้ควายมาซื้อได้ครับ มาซื้อหรือมาขายตา มา
มาซื้อมาซื้อ
ตีได้แล้วตี
ยัง
เอา
หากมา
คอยนำให้เจ้าเลยนะ เบิ่งเจ้าสิซื้อตัวใด นี่พอ คนมาซื้อ เจ้าเดี๋ยวมาซื้อหรือมาขายคือมาน้ำกันโอ้ เอา ถ่ายรูป
เมื่อวานนี้บ่เบิ่งนึกว่าเพิ่นสิมาไว้ยามมื้อแลงบ่มี
โอ้ มาแต่เช้ากันเจอกันเนาะมันมาฮ้อนแล้ว เอา
แบบบ้านมีหาแม่
ห้ามเฮ้ย มาแต่ไหนครับ
มาตั้งแต่ยามม่วงสักเลย
โอ้ ซื้อไปเลี้ยงดิ
เออซื้อไปเลี้ยง ในลูกตัวผู้หรือตัวแม่ให้นะคะ
ลูกตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ของเขามา
เจ้าของเพิ่นไปแล้ว
มันไปน้อยค่ะตัวผู้ตัวแม่นะพิมพ์
พูด
เบิ่งบ่เป็น ตัวไหนวะ ตัวอยู่ถึงรถอ่ะ ฮะ ตัวอยู่ถึงรถ ทำไมทำชื่อเราตี บ่
ได้ราคาแล้ววะ ควายตลาดนัดหล่มเก่า เพชรบูรณ์ มาได้ครับทุกวันจันทร์ มาแต่เช้าหน่อยสายๆตลาด สามสี่โมงตลาดน่าจะหมดแล้วมั้ง มาซื้อหรือมาขายตา มัว นี่คือของเจ้า จากบ้านเนี่ย สองตัว ยี่สิบหกห้าร้อยตัวละยี่สิบหกห้าร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท เจ้านี้แหละครับวันนี้จะซื้อขายกันแน่นอน ทึกใจแล้วบ่ ทึกใจหรือยัง
ไหนหัวหอมันรอมันก่อน
ก็สิก็สินำเจ้าเดี๋ยวก็สิเบิ่งเขาจ่ายตังค์กัน หรือโอนกันเฮ้ยแล้วสมัยนี้ เราจะตามดูคนนี้นะครับ ซื้อแน่นอน เราจะดูการจ่ายตังค์กัน
ได้ได้สามสิบเต็มอยู่ดอก ได้อยู่ดอก
กำลังหลัก <coughs> กำลังตกลงซื้อขายกัน เอา
ได้เงา สด กล้วยพื้นบ้านเฮา ลูกสองทอง สองข้าทอง
ควายเข้ามาอีกแล้วครับรถหนึ่ง หนึ่งสอง โอ้ ซื้อขายกันแล้วมั้ง ขายเพลง
โอ้มันเป็นตัดซื้อขายแล้วนะเว้ย ควายนั้นบ่มีความใส่ใจมากมา
บ่ ขายจากบ้านเจ้าเนี่ย
เก้าหมื่นแปด
ไม้หลังไม้หลังคือได้ขายก้อนหมู
อ้าวมาขายรถเลยล่ะขายทึกๆอ่ะ
เก้าหมื่นแปดห้าตัว
เฮ้ย ตัวสองหมื่นซ้ำนะ
ไปยังไป
เฮ้ย
ไปยังนะ
อ้าวไปด่ารถเลยลูกอ่ะ อยู่ด้านรถ
เก้าหมื่นแปดมาทีหลังก่อนขายทีหลังขายก่อนขายเลย เอาดู ดูเจ้านี้ขึ้นรถก่อน
ทำเลยอบตนะทำ ก็ท่านค่อยขี่รถไฟลงคนเนี่ย เอาไปรถไว้ รถไฟมันนิ่งบ่ นิ่งเลยฮอตลงเชฟนิ่งบ่ บ่บ่ฮอต ค่อยไปซ้ายเขาเหลียงอยู่ห้องอาหารนะ บ่บ่
ขายแล้วครับห้าตัวเก้าหมื่นแปด
โอ้หลวงบรินครับ
เป็นห้องซื้อๆนี่แหละเป็นไข่หลีกสองหมื่นห้าแหละ อืม เอา รอดูคน ซื้อขายก่อนซื้อไปเลี้ยง สามหมื่นหก หมื่นเก้า โอ้สองตัวนี้ก็เกือบแสนนะครับเนี่ย ห้าหมื่นกว่าบาทสองตัวนี้ ตัวผู้กับตัวเมีย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูทุกวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์เดี๋ยวจะลงคลิป ทุกวันจันทร์ผมจะลงคลิปควายตลาดนัดควายหล่มเก่า เอานับ
เอาขายไหม
เอา จ่ายตังค์กันแล้วครับจ่ายตังค์กันแล้วครับซื้อขาย
จ่ายแล้ว ซื้อขายนะ
รวยๆมันๆ
ครับโอเค
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้ว
เจ้าไปอย่างได้เงินไหลเหรอ
มาขายควาย ขายควายจังได้เงินหลายปะเนี้ย
บ่
เออ ถ้าบ่ได้ขายควายนี่ก็บ่ได้เงินแล้ว
หัวหน้ามันแน่แล้วครับ
ตลาดนัดควายหล่มสักครับซื้อขายกันซื้อขายกันจ่ายกันสดๆ มีควายเอามาขายได้ครับจะซื้อควายมาซื้อได้ โอ้นี่ก็สองหมื่นกว่าได้ไหม
ครับ มาเท่าไหร่ก็ต่อเอา ซื้อบ่ต้องต่อไปไหนนี่ห้าร้อยโลนะ
เอา ตัวนี้เจ้าจากบ้าน ราคาเท่าไหร่
ห้าหมื่นหกครับ
สามหมื่นหก
อืม ราคาห้อง แต่ใจมากราคาเด็กใช่ไหมสามหมื่นเท่าไหร่ใช่ไหม
เพื่อนห้องไว้สามหมื่นหกเขาก็ ต่อสองหมื่นหก
อืม สองหมื่นหกก็ต้องกลับไปบ้านก่อน ถามพวกก่อนมาใหม่เนาะ
เป็นห้องไว้ซื้อๆดอก ควายขึ้นรถ
เดี๋ยวยาวหอมหอมยาวหอมไหม
แต่บ่มีลูกมีเมียนะ
ไปไป ไปดึงไว้เดี๋ยว
ขายควายขึ้นรถก่อน ซื้อขายกันเรียบร้อยครับ
ขึ้นขึ้นที่ไหนตัวขึ้นนะ ไปลูกไปเร็วเร็ว ไป ไป
เท่าไหร่สามหมื่นแปดเดียวสองตัวเนี่ย
เออมันเจ็บ
สามหมื่นเจ็ดเออ
โอ้
ที่น่าที่ใจเออ
เออนั่นไป
อ่ามันเจ็บท้วนจริงนะ เท่าไหร่พ่อ
จ่ายเงินกันแล้ว
สามเจ็ดเก้าร้อยวะ
ฮะ
จะว่าต่อร้อยหนึ่งเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่อีหลี
เอา เอา
เท่าไหร่
ค่อยทีแรกค่อยเอาสามหมื่นแปด
เออสามหมื่นแปดเหลืออยู่สามหมื่นเจ็ด
เจ้าตัวร้อยหนึ่งเหลือพันหนึ่ง
นะ
เจ้าตัวร้อยหนึ่งเหลือพันหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็เหลือสามหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
ต่อพันหนึ่งละ สามหมื่นเจ็ดนี้
พันพันหนึ่งบ่ได้ค่อยไข่ให้บ่ได้ ได้ยินเจ้าตัวร้อยหนึ่งดิ
เอาเอา
สาม
เจ้าว่าทีแรกค่อยเอาสามสิบแปด
เออ
เจ้าว่าตัวร้อยหนึ่งก็เหลือสามหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
เอาอันนี้ตาเจ้ากลับคืนที่วันนี้
ก็กลับคืนบ้านเฮาแล้วเสียไว้ไหน
เอาร้อยมาที่ไหน
เอา
เขาจะตัวร้อยหนึ่งดิ
ลอยไงลอยน้อยลอยกลาง
เจ้าตัวร้อยหนึ่ง
มัน <laughs> มีหลาย
ก็เหลือ สองหมื่นสามหมื่นเจ็ดเก้าร้อยป่ะนะก็เหลือสามสิบแปด มันมันสามเจ็ดก้อนนี้
สาม
กันตกลง
สามหมื่นสามหมื่นแปด
เดี๋ยวว่า เออเจ้าตัวร้อยหนึ่งก็เหลือสามหมื่นเจ็ดเก้าร้อย สามเจ็ดเก้าร้อย อ่ะ ทีแรกก็เสียสามสิบแปดซื้อกับเจ้านะ
พันหนึ่ง
แล้วเจ้า
อ๋อ
แล้วเจ้ายางไปว่าตัวร้อยหนึ่ง
เออ
เออ
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นเจ็ดเก้าร้อย สามหมื่นเจ็ดเก้าร้อย
จ่ายตังค์กันแล้วครับจ่ายกันสดๆใครมีควายเอามาขายได้ครับตลาด งัวควายหล่มเก่า มีควายมาขายได้ซื้ออยากได้ควายมาซื้อได้ครับ นับกันเห็นเห็น
โอ้เอียด
โอ้ตาย ว้าย
<laughs> เอา
โอ้
ค่อยบ่ดอก
เอาเนาะใครเห็นนะ
บ่
ไปซื้อควายต่ออีก
หาเจ้าบ่เห็นค่อยเอา
เจ้าเห็นนะสิ
จ่ายกันสดๆครับใครมีควายมาขายได้ ใครจะซื้อควายมาซื้อได้ ตลาดนัดวัวควายหล่มเก่าเยื้องปั๊มปตท หล่มเก่าสายเก่าหล่มเก่าหล่มสักสายเก่า เรียบร้อยจ่ายเงินกัน ไปอยู่กับเจ้าของใหม่
เอาแม่ลูกก็ จะเลี้ยงยัง
วันนี้ วันนี้ จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว วันจันทร์หน้าผมจะลงคลิป ตลาดตลาดควาย ทุกวันทุกวันจันทร์นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ควายใครมีควายเอามาขายได้ใครอยากได้ควายมาซื้อได้ ตลาดควายหล่ม